สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคนผมมาถ่ายคลิปนะสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไอ้ การจัดการอะไรนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมากูอะ ว้าใจแล้วครับคุณจอครับไม่หยกเขาเลยว้าใจแล้วครับกันนะครับไม่หยกเขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ขอโทษค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันสงกรานต์ทุกคนนะคะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ กลับไปกินเลย บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ยังไม่ทันจบงานเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไปกินเลยครับ สวัสดี โอ้แรงมากโอ้แรงมากเยี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับมาสงกรานต์ครับ ลงพี่เดี๋ยวผมช่วย เฮ้ยจะตกแล้วทุกคนว้ายเฮียจะตกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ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 เอาไปครับเอาไปกินเลยค่ะเฮีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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  ดูทุกคนเล่นดาบสงกรานต์ทุกคนว้าวจะตกแล้วจะตกไอ้เฮียจะจัดอะไรแล้วไอ้เฮีย เดี๋ยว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  กูยากไม่ได้ยอมพี่มาจับไปกินจับไปกินเร็วเร็ว ว้าตายแล้วครับตกน้ำแล้วนะครับผมใจพี่ขึ้นมาแล้วครับพี่ขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ย พี่เต้ พี่เต้อีดอก สัตว์กูไม่มีมารยาทเลยไอ้อีกาไอ้เหี้ย ขอจบแค่นี้ไปก่อนทำได้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ